สวัสดีครับ พอดีว่าผมได้ไปดูคลิปของช่องลุงหมอปลามา เห็นเขาตีผึ้งกัน ผมก็เลยจะมาโชว์ฝีมือในการตีผึ้งให้ดูนะครับผม
เหรอ
ครับ
ตีคนเดียวอ่ะ
เอ๊ะไม่คนคนเดียวไม่ได้ต้อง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 มีพี่โยด้วย
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอได้ได้สิ
เออ
เดี๋ยววันนี้ขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคุณเข้ามานี่หน่อย เดี๋ยวเราต้องเตรียม
อุปกรณ์ก่อน
คบเพลิงนะฮะเพื่อจะต้อง ไล่เอาใช้ควันเพื่อจะ ไล่ผึ้ง
ไล่ผึ้งออกไป
คือรังของผึ้งเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะลูกมันใหญ่ขนาดไหนนะ
ให้ผึ้งมันเมา ครับผม ผมถ้าเป็นอย่างนี้ผมไม่ ผมไม่ไล่แล้วเป็นอย่างเงี้ย
เอาหน้า ถามว่า safe ไหม ไม่ safe
ไม่ไม่ safe
ไม่ safe ครับ
ผมไม่กลัวผึ้งเลย
อ่าอ่าไม่ safe อ่าไม่มีไม่มีใคร
ไม่ safe ผมไม่ safe
safe เลยฮะ
ไม่ safe เลย
เรามาแบบชุดแบบนี้เลยนะฮะ
ครับผมเดี๋ยวผมจะตีผึ้งในชุดนี้ให้ดู
โอเค เดี๋ยวขออนุญาต เตรียมอุปกรณ์ก่อน
ครับผม
ต้องเตรียมคบเพลิงนะฮะกรรไกรตัดกิ่งไม้แล้วก็เคลียร์พื้นที่ก่อนนะจ๊ะโอเค
ครับผม โอเคไป
อ่ะ โอเคครับนี่ก็คือสวนนะสวนของ
ครับผม
ลุงหมอปลานะฮะนี่บ่อปลาและรังผึ้งก็อยู่ที่ต้นมะม่วงต้นนู้นนั่นเองนะฮะหลายคนอยากเห็นรังผึ้งใช่ไหมครับโอเคภาพขึ้นมาเลย ปังไปดูนะฮะคือพวกเราไม่เคย safe กันเลยนะครับว่าเราไม่เราไม่ได้กลัวอะไรเลยนะครับว่าเฮ้ยเฮ้ย
ครับผม
เฮ้ย ไม่ safe สิเราเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เมื่อกี้บอกไม่ safe
เอ้า เฮ้ยอะไรเนี่ยเออพอดีว่า พอดีว่าผมแค่เปลี่ยนเสื้อผ้า
เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ อะไร ผมไม่ได้ save เลยเห็นไหมเนี่ยดูดิเนี่ยไม่ได้ save เลยนะโอ้
เมื่อกี้บอกไม่ safe
ไม่ได้ save ไม่ได้ save เลยไม่ได้ save เลย
โอเค
ไม่ได้ save เลยเนี่ย
และนี่ก็คือ นี่คืออุปกรณ์ของเรานะฮะนี่
เอาไว้ไล่ผึ้ง
อันนี้กรรไกรเตรียมตัดผึ้งนะฮะแล้วก็ส่วนนี้จะต้องใช้ควันนะเพื่อจะ
โอ้ยผึ้งอุ้ย
ไม่ให้ให้ให้ผึ้งมันเนี่ยเมา
รังใหญ่มากเลยอะ
ใช่รังใหญ่มาก
โอ้โห
นะเดี๋ยวอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนใครมองไม่เห็นหรอกโอเคเดี๋ยว
ดูสิ รังใหญ่มากเลย เดี๋ยว
อาร์มถือครบให้พี่นะคอยเอาควันอ่ะค่อยๆไล่รังเดี๋ยวพี่ขึ้นไปตัดเองนะฮะ
จะไป ครับผมครับผม
โอเค
ครับ
เตรียมตัว โอเคตอนนี้พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วครับผม
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วนะฮะนี่เอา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 คบเพลิงมาอย่าลืมนะ
พร้อมแล้ว อืม
ที่บอกกันไว้ก็คือ จะต้องเอา
ครับ เอานี่ ไป ลนใส่ผึ้งให้ให้ผึ้งมันแตกกันก่อน
ลน โอเค ไม่ได้ผึ้งมาแตกได้มันเมา
เมา
เออพอมันเมาปุ๊บเนี่ย
แล้วมันก็จะอืม
มันก็จะบินหนีมันบินหนีเออมันจะบินหนีแล้วก็
วิ่งหนี ก็คือว่าแตกรังน่ะ
มันก็ถึงเวลาอันที่สะดวกของเราที่เราจะฉวยโอกาสนั้นเข้าไปตัดชวบผึ้ง
ผึ้ง รังมัน
แล้วรังมันใหญ่มากนะฮะทุกคนจะจะตกใจนะฮะว่า
รังโคตรใหญ่ครับผม
เฮ้ยเรากล้าได้ยังไงนะฮะ คนนี้มันเป็นความสามารถพิเศษของเรานะฮะ
จะอึ้งเลย จะอึ้งเลยนะ ครับผม
หลายคนอาจจะให้ได้เห็นรังแล้วนะภาพเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ครับผม ถ้าไม่เห็นก็ไปขยายดูก็ได้
ใช่เดี๋ยวไปขยายดูอีกทีนะ
เพราะว่ามันมันมันอยู่ไกลมากเลย
ไม่เมื่อกี้พี่ขึ้นภาพไว้ให้ดูภาพหนึ่ง หลังใหญ่มากเลย
ครับ
โอ้โหมัน save เต็มที่เลยวะ
อันนี้ไม่ save
นะอันนี้ชุดชุดปกติใช่ไหม
ใช่ชุดชุดปกติผมเลย
โอเค
ผมได้เปลี่ยนเสื้อผ้า
อ่ะเดี๋ยวจุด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 ก่อนให้ไม้ใกล้ จับไว้ ลมแรงมากเลยนะโอ้ยโอ้ขนที่มือหมดเลย เหม็นไหมเลย
ผมให้มาผมจุดให้มา
ขนไหม ต้องบังลมก่อน เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาดิพอพอ
อ่า
เขย่าให้มันดับหน่อย เอาควันเออเอาควันเราเอาควันเอาควัน ไม่ดับด้วยเฮ้ยลงมาไฟจะไหม้สวนเขา
โอ้ย เอาไง
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาที่นี่
เอาเนี่ย
เอาเลยเอาเลยจอควันมันมาทางนี้อาม เราต้องไปตามลม ไปทางนี้ดินี่ไปทางนี้เฮ้ยเฮ้ยไฟล่วงใส่กองฟางเดี๋ยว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 
โอ้ย
เอาให้มันเป็นควันให้ได้อะ
ทำไง
เฮ้ยไม่พยัง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาให้มันดับก่อน จับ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 อ่ะไม่ดับอีกดำติดดีอีกเอา เอาเอา
เอาเอาเอา
เอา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 
สวย
เอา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 อืมนี่ดับเลยเอาใหม่ อืมผิดแผน
ผิดแผน
เอาใหม่โอ้มันไม่เป็นควันนะมันเป็นไฟ เอาใหม่
เอาใหม่ผม
ถอดออกอาร์มถอดออก
โอ้
เราจะทำให้เป็นควันอย่างเดียว
ไหนวะ
เอาเอาเอาเชือกไว้เชือกไว้
เนี่ยครับ
ไปเอาลูกมะพร้าวแก่มานู่นน่ะ เดี๋ยวพี่จะเอากาบมะพร้าวอย่างเดียวก็ได้ เดี๋ยวเรานี่นี่นี่เออใช้กาบมะพร้าว โอเค
โอเคครับ ฮะ แล้วทีนี้แล้วมีดอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราเอานี่ก่อนเดี๋ยวเรากาบมะพร้าวมัดใหม่ก่อนโอเค
โอเค
อะไรฮะ
อ้าวป่าครับผมป่า
อะไรอะไร
ผมแค่ชูมือเฉย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เออ
และตอนนี้
มา
เราก็ได้
ก็ได้ไม้ทำใหม่แล้ว
กาบมะพร้าวนะฮะตอนนี้น่าจะเป็นควันแล้วนะไม่น่าจะเป็นไฟแล้ว
เออผมก็ว่าไงครับ
ลมพัดถ้าลมพัดทางนี้ เอาควันไว้ทางนู้นนะ
ใช่อ๋อได้เลยไปทางนี้
ไม่ใช่ เนี่ยลม
ลมมันพัดมาทางนี้
เราก็ต้องอยู่ตรงนี้ดิให้ควันมันวิ่งมานี่อ่ะ อ่ะถือเดี๋ยวจุดให้
ได้เลยครับผม
อ่ะเซฟใส่หมวกยัง
แป๊บนึง
อืม มีป้องกันได้เลยนะ
เออมันก็ปิดตาปิดตาเนี่ย
โอ้ด้านหลังปลาขึ้นใหญ่มากเลย โอเคจะจุดแล้วนะ เซฟยังเรียบร้อยยัง
อืม อ่า มา
ตอนนี้เอาเอาเป็นควัน อย่าขยับสิ
อ่าไม่มี
แล้ว มันไม่ติดเดี๋ยว ไปอีกอีก โอเค มายืดเลย
โอเค
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ให้ลมควันมันไป ทางนี้ เออค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอ้โหรังใหญ่มากนะ
โอ้โหใหญ่มาก
ไปอีกไกลไป ควันมันอยู่ข้างบนรังเลย เออต้องไปทางนี้โอเค
โอเค
นั่นแหละ นั่นสิ โอเคยังไม่โดนรังเลยเดินหน้าไปอีกหน่อยโอเคเออนั่นแหละโอ้โห
นั่น เฮ้ยเริ่มแตกแล้ว
โอ้โห
โอ
สุดยอด้ โอเคจับไปก่อนนะ
โอเคครับ
จับไปก่อน ประมาณบ่ายสองนะพี่มานะ
จะบ้าเหรอ
เหรอ
ตรงหมวกนี่มันเกะกะ
เอ้ยควันมันไปข้างบนแล้วต้องลงลดลงมาหน่อยโอเคเราลงเรดาร์เลงเรดาร์หน่อย
อ๋อ
โอเคตอนนี้ก็ได้หน้าที่เวลาของผมแล้ว
แป๊บหนึ่งนะมันยังออกไปหมดเลย
ไม่เป็นไรมันไม่ต้องรอให้ออกโอเคมันตอนนี้มันได้เวลาของ
โอเคครับผม ของฮีโร่
ฮีโร่แล้วฮะ
ที่ได้ไปตัดผึ้ง โอ้ อะไรนะ เฮ้ยปื๊ด เอา เอาแล้วครับฮีโร่
โอ้โหครับดูควันด้วยนะครับ
ได้ครับได้ครับ
เรียบร้อยยังครับ
อย่าเพิ่งครับมันยังมีตัวอยู่
ไม่เป็นไรครับ ควันเช็คควันด้วยนะควันยื่นสูงหน่อย
อ๋อ
คุณมารอรับรังผึ้งด้วย
โอเคโอเค
อย่าเอาเอารถไฟลงหน่อยครับจะโดนมือผม
<laughs> อ้าวอ้าวอ้าว
โอเค
โอเคโอเค
ตอนนี้สถานการณ์ครับ
โอ้ยมันติดมันติดเออ
เรียบร้อยแล้ว เอาคุณอามารับรังผึ้งนะครับ
แป๊บหนึ่งครับ
ให้ พี่น้องได้ดูรังผึ้งที่ เราตั้งใจมากเลย วางแผนประมาณอาทิตย์กว่านะครับรังผึ้งรังนี้นะ
โอ้โห มันได้ตัด
นี่
โอ้เป็นไงครับ
ขอควันหน่อยถอยควันมาหน่อยครับ
กันกัน
นี่เดี๋ยวเราเอาตัวออกกัน เอาตัวออกเอาตัวออกเอ้ย
เดี๋ยว
เอาควันไม่ใกล้โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไปไหนแล้ว จับไว้จับไว้
กัน ไม่ถนัดนะ
โอเค เอาลงสิ เอาเอาเอา
น้องนะ โอ้
ไปครับ ครับ
เดี๋ยวไปหาย
เอาเอาไฟไฟ โอเคแล้วนี่คือรังที่เราได้มานะฮะ เดี๋ยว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 หมดแล้วรังตัวหมดแล้ว โอเคเดี๋ยวคุณถือรังพึ่งไว้ อืมไหนเทียบกับหน้าคุณดูดิ
โอ้ใหญ่
นี่รังใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่มากเลยครับผม
นี่เราอุตส่าห์
โคตรใหญ่เลย
เสี่ยงชีวิตมาฮะ
<laughs>
เพื่อรังนี้นะ
กว่าจะได้มา
สำเร็จแล้ว
โอ้
สำเร็จแล้วแต่ว่าจะบอกว่า
มันก็ยังมีตัวอยู่นิดหน่อย
ไม่มีน้ำหวานเลย <laughs> มีแต่ขี้ มีแต่ขี้ผึ้ง
โอ้โห
ก็คือทำอะไรไม่ได้นะ
ก็
มันทำอะไรไม่ได้นะเนี่ย มันไม่มีน้ำไหนขอดูใกล้ๆไม่มีหัวน้ำนะ
อืม มีมีอยู่มีอยู่
ไม่มีเลยเนี่ยเขาเรียกว่าไม่มีเลย เฮ้ยไหนดูดิ เนี่ยมันไม่มีน้ำผึ้งเลย เห็นไหมมันไม่ใช่หน้ามันแล้วไง ไม่มีน้ำหวานเลย เอ้าพลาดเลยเราคนนี้
โอ้
ก็ เอาไปให้ปลากินแล้วกัน
ไปได้นะ
เดี๋ยวเราไปดับไฟก่อน อ่ะเอาไฟไปดับจุ่มน้ำเลย อุ้ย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 ไฟลุกหลังอุ้ยเสื้อขาดเลย ให้ดูให้ดู
ไปกันไปกัน
โอ้ยไฟลุกหลัง
อ่ะ
โอ้ยเสื้อขาดเลยนี่ดูดูดู โอ้
โอ้
ยโอ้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 ยตีนไฟมาไหนเนี่ย เอาไปดับเร็ว ไป ไหน อู้เสื้อขาดเลยอู้ ขาดทุนเลยอู้ เสื้อขาดเลย เสื้อขาดเลย ให้ดูเสื้ออีกที นี่ครับคือ งานนี้ไม่มีตัวแสดงแทนนะฮะ ขาดจริงไม่จริงครับ โอ้โห
โห
ไปเก็บอุปกรณ์มีดกลับบ้านหรือเสื้อขาด น้ำหวานก็ไม่ได้เสื้อขาดอีก
ดีนะคุณโดนต่อย ยังดี
โอเคคลิปนี้ก็ เรียบร้อยครับ
ก็พอแค่นี้ครับผม
โอเค
ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ
เนาะก็เฮฮากันไปนะจ๊ะฝนตกแล้วด้วยรีบกลับบ้านดีกว่า
มา เห็นลุงหมอปลาเขา
ตีผึ้งไงเราก็อยากลองบ้าง
เขาตีผึ้งผมก็อยากอยากลองตีมั่ง
เออ เรา
เออแต่จะตีได้
ก็ยากเหมือนกันนะถึงแม้จะรังเล็กกันก็น่ากลัวเหมือนกัน
<laughs>
โอเค
โอเค
บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมให้ช่องหมอปลาแฟมิลี่นะครับ
โอเคสวัสดีครับ
โอเคบ๊ายบายครับผม